เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2566 สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ได้จัดงานเสวนา BOI ผนึกกำลังสภาอุตสาหกรรมภาคใต้ เร่งรัดการลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ ณ บ้านไร่ตะวันหวาน อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ โดยมีนายชนินทร์ ขาวจันทร์ รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน เป็นประธานเปิดงานและร่วมเสวนา พร้อมด้วยผู้แทนจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ประธานสภาอุตสาหกรรมภาคใต้ และประธานสภาอุตสาหกรรมจาก 14 จังหวัด และผู้ประกอบการประมาณ 100 คนในกลุ่มอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมัน ยางพารา และอาหารเข้าร่วม โดยนายชนินทร์ ขาวจันทร์ รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนกล่าวว่า ขณะนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ได้มีการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ 5 ปี การส่งเสริมการลงทุน โดยมีเป้าหมายเพื่อปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยไปสู่เศรษฐกิจใหม่
หลังจากที่ทางสำนักคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเนี่ยได้ออกยุทธศาสตร์ส่งเสริมการลงทุนใหม่ในระยะ 5 ปีข้างหน้าที่มุ่งสร้างประเทศไทยไปสู่เศรษฐกิจใหม่นะหรือ New Economy เนี่ยก็ภาคใต้นี่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่แรกนะที่ทาง BOI ออกประชาสัมพันธ์ในเชิงพื้นที่ที่จะเพื่อให้ทางนักลงทุนในพื้นที่เป้าหมายนะได้รับรู้ถึงนโยบายใหม่ของ BOI ที่จะเอาไปใช้ประโยชน์เพื่อสร้าง สนับสนุนและกระตุ้นให้เขาลงทุนให้เป็นไปตามที่รัฐบาลอยากจะเป็น แล้วก็เกิดประโยชน์กับท้องที่ โดยเฉพาะในส่วนที่เราเรียกว่าสร้างศักยภาพเชิงพื้นที่ให้มากขึ้นเนี่ยเราก็จะทำงานร่วมกับสภาอุตสาหกรรมและหอการค้ามากขึ้น ในการที่จะสนับสนุนนักลงทุนนะฮะว่าเอ๊ะถ้าเกิดอยากจะได้ขอ BOI จะขออะไรยังไงที่ผ่านมาก็มัน ยากหรืออะไรเงี้ยเราก็จะทำงานร่วมกับสภาอุตสาหกรรม
ด้านนายอนิสรณ์ ตันเองชวน ประธานสภาอุตสาหกรรมภาคใต้ ได้กล่าวถึงภาพรวมเศรษฐกิจในพื้นที่ว่า อุตสาหกรรมส่วนใหญ่ยังขยายตัวได้ดี โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยว แต่ด้านการลงทุนและอุตสาหกรรมการผลิตยังขยายตัวในทางที่ลดลง
สถานการณ์วันนี้นะครับการลงทุนของ ภาคใต้นะครับ ซึ่งในด้านเศรษฐกิจภาพรวมก็ค่อนข้างจะขยายตัวดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยว แต่ในภาคการลงทุนนะครับ ในภาคอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ ยังขยายตัวในทางที่ลดลงนะครับ เนื่องจากว่า ในสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราในฐานะผู้ประกอบการ แล้วก็ในฐานะที่ผู้ที่มีการผลิตและส่งออกด้วยเนี่ยเราก็เจอปัญหาในเรื่องของ อัตราเงินเฟ้อในเรื่องของ อัตราแลกเปลี่ยนในส่วนของการลงทุนใหม่ๆเนี่ยก็ยังไม่มีแรงจูงใจนะครับ เนื่องจากว่า ด้วยสภาพเศรษฐกิจนะครับในเรื่องของพลังงานเรื่องต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับในเรื่องของความไม่แน่นอนในเรื่องของ เศรษฐกิจโลกด้วยทางภาคใต้เองเนี่ยก็ยังมีอุตสาหกรรม ที่สามารถรันอยู่ได้ก็เป็นอุตสาหกรรมยางนะครับถุงมือยางแล้วก็ไม้ยางพาราแล้วก็ปาล์มน้ำมัน ส่วนอุตสาหกรรมใหม่ๆนั้นก็ยังไม่มีการลงทุนเพิ่มนะครับในส่วนนี้
ในขณะที่นายสมนึกจันทวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดกระบี่กล่าวว่าในส่วนของอุตสาหกรรมจังหวัดกระบี่นั้นยังสามารถขับเคลื่อนได้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะภาคการเกษตรและอาจมีการลงทุนใหม่ๆที่เกี่ยวเนื่องกับปาล์มน้ำมันได้ในอนาคต
ที่ผ่านมาเนี่ย จังหวัดกระบี่ซึ่งเป็นแหล่งผลิตปาล์มสำคัญของภาคใต้นะครับ ก็สามารถเดินไปได้นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเราก็ไม่กระทบมากนักไม่มีการเลิกออฟหรือมีการเลิกจ้างพนักงานก็ยังสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับถึงแม้ท่องเที่ยวก็อาจจะกระทบมากแต่ว่าอุตสาหกรรมก็ยังเดินได้อยู่นะครับ อนาคตเนี่ยก็เชื่อว่าอันใกล้เนี่ยอุตสาหกรรมต่างๆใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นเยอะโดยเฉพาะที่ต่อเนื่องกับปาล์มนะครับเพราะว่าผลผลิตปาล์มเรา มีเหลือบริโภคแล้วก็มีการส่งออกเมื่อมีการส่งออกแล้วเนี่ยราคาก็จะอิงกับข้างนอกเราสามารถแข่งขันกับพวกกลุ่มโอลิโอเคมีคอลข้างนอกอุตสาหกรรมขั้นสูงได้นะครับ
นางสาววันตันกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยอินโดปาล์มออยล์แฟคทอรี่จำกัดในฐานะผู้ประกอบการมองว่าการพบกันของผู้ประกอบการและ BOI จะสามารถเป็นแนวทางในการต่อยอดและพัฒนาธุรกิจไปได้อย่างมั่นคงในอนาคต
วันนี้นั้นคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะที่เราจะได้ปรับตัวแล้วก็เราจะได้รู้ว่าเราได้อะไรจาก BOI บ้างนะคะเพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นผู้ประกอบการรายหนึ่งนะคะที่อยู่เรื่องของกลุ่มโรงสกัดน้ำมันปาล์มนะคะเพราะฉะนั้นโรงสกัดน้ำมันปาล์มเป็นสิ่งหนึ่งนะที่คิดว่าเราสามารถที่จะดูแลเกษตรกรได้ด้วยการที่เราจะให้ เกษตรกรเนี่ยทำปาล์มที่คุณภาพมีคุณภาพนะส่งเข้ามาโรงงานนะในส่วนของผู้ประกอบการเองก็อาจจะช่วยในเรื่องของการในภาคผลิตนะคะที่จะผลิตออกมาจาก ปาล์มจากชาวสวนมาเป็นน้ำมันนะคะแล้วก็เราก็ขายในประเทศบ้างเป็นอุปโภคบริโภคแล้วก็ส่งออกด้วยนะคะแต่ในส่วนต่างๆเหล่านี้เราขาด BOI ไม่ได้เลยนะคะที่จะ ต้องเอา BOI เข้ามาเพื่อสนับสนุนในเรื่องของการนำเข้าเครื่องจักรนะคะเพื่อ ลดต้นทุนในเรื่องของ การผลิตนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้เรื่องของภาษีด้วยนะคะเพราะว่าพืชผลจากเกษตรกรนะคะจากสวนปาล์มน้ำมันเนี่ย เราก็จะได้งดเว้นเรื่องของภาษีในเรื่องของรายได้นะคะในมุมมองของวันนี้นะคะที่เราได้มีการพบกันนะคะระหว่างผู้ประกอบการอยู่ในกลุ่มของสภาอุตสาหกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของทาง ผู้ประกอบการเรื่องของโรงเลื่อยนะคะโรงไม้ยางนะในภาคของ กิจกรรมของซีเมนต์นะคะทุกๆอย่างเนี่ย เราได้รับความรู้มากมายนะคะว่าสิ่งที่เราต้องทำต่อไปถ้าจะไปควบคู่กับ BOI นี้แบบไหนบ้างนะคะสิทธิประโยชน์อะไรบ้างที่เราจะได้มานะคะแล้วก็ทำให้เสริมสร้างความ เข้มแข็งและความแข็งแกร่งนะคะที่จะนำขึ้นไปสู่ ภาคของ ทั้งเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะคะที่จะได้ไปร่วมกันค่ะ